เอาละ เช็ค perk ครับ เนี่ยพอมีสอง perk ไม่ซ้ำกันผมเช็คง่ายหน่อย เล่นเป็นเรื่อยครับสเนป ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับผม ยังรอหาจังหวะอยู่ครับ เรามาเจอใครครับมาเจอสเตนารอสตรงนี้เจอสองคนครับโอ้โหยาวๆวนมอดใหม่ไม่ได้วนรถเมล์ครับไล่สเตนารอสครับเอาเจออีกหนึ่งคนด้วยครับมีปราดเปรียวครับฉีกออกมาก่อนแล้วกันครับผมเกรเนียร์ เอาไงครับ ก่อนนี้ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะฮะเมื่อกี้เปลี่ยนชื่อแล้วไม่ใช่เหรอนี่เปลี่ยนกลับมาใหม่ซะงั้นด้านหน้ามีไม้เล่นไหมฮะด้านหน้ามีไม้เล่นครับไม้เดียวครับไม้เดียวครับแย่แล้วครับต้องวางไหมฮะต้องวางครับวางครับวางฟรีครับผมวางฟรีครับตรงนี้หาเหลี่ยมครับพังไม้ครับผมพังไม้ตามครับแย่แล้วครับอย่างโล่งเลยครับเอามีหนึ่งไม้ครับมีหนึ่งไม้แล้วโดนเลื่อยไหมเลื่อยติดเองครับน่าเสียดายวิ่งฉีกออกมาก่อนแล้วกันครับด้านหน้ามีหรือเปล่าครับเนี่ยด้านหน้ามีเครื่องอยู่ครับมีไม้ด้วยแล้วเสียโทเทมไปแล้วครับเจอกับกอนกวเนียร์ก่อนครับตอนนี้แล้ววางไม้เลยครับผมยื้อเวลา killer ไม่เล่นด้วยแล้วครับ ไหลไปหาที่อื่นก่อนแล้วฮะ เสียเวลานานไปก็ไม่ดีครับเพราะว่าเซอร์จะซ่อมเครื่องครับ ต่อเลยครับ หาจังหวะอยู่เจอกับบอมบี้บอมบี้ครับก้อนหินโอ้ก้อนนี้ก้อนใหญ่นิดนึงนะจุกยากนะฮะโดนไหมเอ่ยต้องวางไม้ครับแต่ killer ก็พังไม้ไปเลยครับผมแล้วเอาติดตัวครับติดตัวครับบอมบี้สวยแล้วครับโอ้แต่เลื่อยพลาดไปเองครับน่าเสียดายมาดูคุณบอมบี้กันหน่อยครับ โอ้เมื่อกี้หักไม่ได้ครับตรงนี้กระโดดมา killer รอดักอยู่ครับผม ไม่ได้เหมือนกันครับมุมหลบอย่างสวยแล้ววางไม้เลยแล้วกันครับบอมบี้บอมบี้เอาไงครับโดน killer พังไปซะแล้วตรงนี้มีมี มีต้นไม้บังครับ มีต้นไม้บังอยู่ครับต้นไม้ก็เล่นได้แล้วจะเตรียมกระโดดกระโดดไม่ทันนะฮะแต่หลอกครับสวยจัดนะครับหลอกว่าจะกระโดดแล้วติดครับกระโดดไม่ได้ครับกระโดดไม่ได้กระโดดแสดงโป้สวยงามทีเดียวครับผม ซ่อมเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ โอ้เอาต้นไม้บังครับ แล้วหลอกว่าจะกระโดดแต่เจอ killer บังบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณแป๊บคุงด้วยขอบคุณหนึ่งร้อย bit ด้วยครับผมซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับได้ไปแล้วสองครับ ตัวนี้ไม่มีโมรินะคุณผู้ชมอย่าลืมครับ ตัวเลื่อย ไม่เหมือนกับเดสลิงเกอร์เมื่อกี้นี่มีโมรินะครับ โมริสีเขียว เอาละฮะ เตนารอสครับยังรอดูอยู่ตรงนี้วนๆครับเจอใครไหมครับ พยายามจะโอ้โหเช็คขาดเลยนะฮะ เหมือนจะไม่มีใครใกล้ๆนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะอยู่กันไกลหมดเลยครับ มีอยู่สองคนแล้วนะฮะ ช่วยกันซ่อมก่อนครับ ไกลมากเลยครับกลับมาเช็คเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะไกลมากครับบ๊อบบี้ก็พยายามจะดูให้นะครับ อ๋ออ๋อแต่ก็น่าจะการันตีขอชัวร์ครับกดคะแนนเซอร์ด้วยครับเพราะก่อนหน้านี้นี่ด็อกเตอร์เล่นให้เซอร์ช่วยเซอร์ก็เลยมีคะแนนนะถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ สองหมื่นสองพันเลยครับ เซอร์ของทีมปาร์ตี้นรกนะฮะ กำลังจะได้เครื่องหนึ่งครับ เรียบร้อยครับได้เครื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เอ๊ะ เอ๊ะเมื่อกี้เห็น เห็นออร่าตอนซ่อมเสร็จด้วย เด็กสเตอร์เห็นปะ ยังเก็บเครื่อง killer มาพอดีครับ เก็บเครื่องมาแล้วด้วยนะฮะเนี่ยเหลือเครื่องเดียวแล้วครับ killer ไม่ได้พังด้วยนะฮะกลับไปใหม่ครับกลับไปใหม่ก็เลยจะเจอกับกรหรือเปล่ากลับมาแล้วครับแล้วตรงนี้ติดเลยครับเครื่องเจอกับกรครับ killer ดักหน้าปากซอยมาแล้วครับกระโดดไหมครับยังไม่ได้กระโดดครับตัดสินใจวนครับวนครับก็เปลี่ยนมุมแต่ไม่น่าจะได้เปล่าไม่ได้ครับ โอ้โหมุมมัน มันขาดไปแค่เสี้ยววิครับเมื่อกี้สเนป ตรงนี้ใช้ไม้ไปแล้วด้วยครับกระโดดหน้าต่างออกมาครับผมแล้วมีปราดเปรียวครับวิ่งฉีกมาครับผมบอมบี้กำลังจะตายแล้วครับ ถ้าเฝ้าขนาดนี้ต้องเอาตายแล้วครับ killer นี่ครับเอาตายเลยครับ ไม่ได้ครับไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยจริงๆฮะไม่ปล่อยจริงๆครับไม่ปล่อยบอมบี้แล้วครับ กว่าจะเก็บได้สักคนนี่ยากมากเลยฮะ ฝั่งหนึ่งยังมีอยู่ตรงนี้เห็นรอยพอดีครับเห็นรอยพอดีและเห็นคนแล้วครับไม้ไม้เดียวครับไม้ไม้เดียวครับผมสเตนารอสสเตนารอสครับฉีกต่อว่าไงโดนเลื่อยดักโดนเลื่อยดักซวยครับเรียบร้อยเต็มหลังกันไปครับ เต็มหลังกันไปครับแล้วเอาไงครับมี perk อันหนึ่งครับเอาไว้ดูด้วยครับซ่อมสองเมื่อกี้ครับเห็นแล้วนะฮะ ตัดสินใจแขวนก่อนแล้วกันครับผม นี่ฮะเด้งเตือนอยู่นะครับจังหวะซ่อมสองครับจังหวะซ่อมสองครับเด้งเตือนแล้วครับเขาจะเสร็จแล้วนะฮะกำลังจะเสร็จแล้วด้วยครับอีกหนึ่งคนครับฉีกออกมาแล้วครับเห็น killer หรือเปล่าครับเห็น killer นะฮะเห็น killer ครับ ก่อนโกเนียครับตอนนี้วิ่งฉีกออกมาที่บ้านเล็กครับผมไม่มีคนช่วยนะฮะน่าจะติดเครื่องเลยแล้วติดเครื่องเลยครับติดเครื่องเลยครับผมประตูมีประตูฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้ทั้งสองประตูเลยครับ จะฉีกไปช่วยยังไงดีฮะพยายามจะเปิดครับเด็กสเตอร์ มาแล้วครับมาแล้วครับคนละประตูไม่ประตูเดียวกันครับแล้วเขาเห็นรอยแล้วครับเขาเห็นรอยแล้วครับเขาเห็นรอยแล้วครับตรงนี้ต้องยังไงครับวางไม้ไปแล้วครับแล้วจะกลับครับกำลังจะกลับครับผมกำลังจะกลับครับกำลังจะกลับแต่ไม่มีคนช่วยครับไม่มีคนช่วยครับผมทิ้งสเตนารอสไปแล้วครับ เราจะกลับไปใหม่ครับจะกลับมาเฝ้าประตูใหม่ประตูเด็กสเตอร์ครับครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งครับเอาไงฮะรอบนี้เหมือนจะพังไม้ไปแล้วครับผมแล้วเหมือนจะต้องไปอีกประตูหนึ่งครับประตูก่อนครับกำลังจะเสร็จครับกำลังจะเสร็จครับผมนี่เจอหลุมครับเจอหลุมครับเอาแล้วต้องออกหรือเปล่าครับแต่ถ้าออกไปสเตนารอสก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่ในเกมครับ หนึ่งไม้ครับกับหลุมครับเลื่อยตัดมาครับโดนด้วยครับแต่ stun ฆาตกรได้ครับเราต้องกลับเลยหรือเปล่าครับกลับเลยหรือเปล่าครับผมเอาไงดีครับเนี่ย โอ้โห ขอบคุณชาเย็นด้วยนะครับมี gift sub ให้ขอบคุณมากๆเลยครับกำลังจะกลับครับ จะแขวนสองครับแขวนสองครับ ห้าพัน คะแนนครับแล้วกำลังจะกลับครับผมกำลังจะกลับไหมครับเลื่อยขู่มาหน่อยครับด้านหลังช่วยไหมฮะด้านหลังก็รออยู่ครับรออยู่ครับน่าจะมีบอลโล่ครับเนี่ยช่วยเรียบร้อยครับช่วยเรียบร้อยครับผม เห็นแล้วนะฮะเห็นแล้วครับเห็นกรกเวเนอร์ครับทางซ้ายครับด้านขวามีสเตนารอสอยู่ครับเอาไงดีครับเอาไงดีเจอแล้วครับเจอสเตนารอสแล้วครับหน้าที่ของกรตอนนี้ต้องไปช่วยครับ ต้องวิ่งไปช่วยครับผมแต่จะวิ่งได้ไหมเจอครับเจอครับผมโอ้โห เลื่อยตัดมาสวยครับมีไม้ไม้หนึ่งครับ มีไม้ไม้หนึ่งประตูอยู่ฝั่งนี้ครับประตูเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะฮะปราดเปรียวครับชัดเจนครับเมื่อกี้กระโดดออกไปแล้วแล้วเห็นสเตนารอสครับเห็นสเตนารอสแล้วครับจะช่วยยังไงครับโดนเลือดมันมีน่าจะมีปักอย่างแน่นอนครับแอบตู้ครับแล้วเปิดออกตู้มาครับ โอ้โหตึงจัดครับผมตอนนี้ ประตูเนี่ยเก็บเก้าเก้าไปแล้วประตูหนึ่งครับประตูบ้านเล็กนะฮะตอนนี้สเตนารอสครับจะตัดสินใจจะมาช่วยครับสาม perk เหรอสาม perk หรือเปล่าครับเนี่ยคือนี่จะช่วยนะฮะนี่ครับมาแล้วครับ stage สองมาแล้วด้วยครับผมสเตนารอสมาครับจะ trade ครับจะ trade ครับเอาไงฮะเอาไงฮะเอาไงครับยังไงครับวิ่งฉีกมาฉีกมาสลบมุมมีคนช่วยพอดีครับผมมีคนช่วยพอดีครับตีสเตนารอสล้มไปอีกครั้งหนึ่งเลื่อยตามมาครับเลื่อยตามมาครับจะเก็บให้ได้สเนปครับสเนปครับด้านหน้ามีหลุมนะฮะด้านนี้มีหลุมครับตรงนี้เอาไงครับ เจอแขวนครับถ้าเจอแขวนนี่โอ้ไม่ได้แล้วฮะ โอ้ฆ่าเลยครับ แสดงว่าใช้จริงด้วย เหยื่อครับ ผมจำชื่อ perk ไม่ได้ จำชื่อ perk ไม่ได้ฮะ เป็นเหยื่อครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ Rancor นั่นเองครับแสดงว่าเมื่อกี้ผมดูถูกแล้วนะฮะ อ๋อนี่ฮะ สุดท้ายนี่ไม่เสี่ยงนะฮะความคับแค้นนั่นเองครับ เอ่อเหยื่อจะเห็นครับเวลาซ่อมเครื่องเสร็จ จะเห็นออร่าของ killer คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยรู้เลยว่าเขาใส่ Rancor แน่นอนนะฮะ รู้เลยโอ้โหแล้วมาช่วยสาม perk ด้วย